ทุกวันเราใช้ร่างกายโดยไม่รู้ตัว วันที่การลุกขึ้นไม่คล่องเหมือนเดิม วันที่การก้าวเดินช้าลงกว่าที่เคย สัญญาณเงียบเหล่านี้กำลังบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องใส่ใจ เพราะความแข็งแรงของข้อและกระดูกไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่มาจากทุกวันที่เราเลือกดูแลตัวเอง CIBLER รวมคุณค่าสารอาหารสำคัญจากสารสกัดธรรมชาติ ผสานคอลลาเจน Type ทู และกระดูกอ่อนปลาแซลมอน เพื่อการดูแลข้อและกระดูกครบวงจร ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น เคลื่อนไหวลื่นไหล และเสริมความมั่นคงในทุกก้าว สุขภาพที่แข็งแรงทำให้ทุกช่วงเวลามีความหมาย ทำให้เราได้ใช้เวลากับคนที่รัก และก้าวต่อไปอย่างมั่นใจในทุกวัน เติมพลังให้ร่างกายพร้อมทำสิ่งที่รักในทุกวัน CIBLER แข็งแรงทุกวัน สุขภาพดีส่งต่อได้ Amwish.